สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ 24 เดือน 11 นะครับ ก็ตอนนี้เรามาวิเคราะห์คู่ทองคำกันว่า เรามีโอกาสในการเล่นฝั่งไหนได้บ้างนะครับ ก็มาดูกันที่ Time Frame ของมันนะครับ ราคายังอยู่ในช่วงของ เอาของเดือนนี้แล้วกันนะครับ 1,870 นะครับ มีโอกาสลงมาอยู่ที่ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 1,760 นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นคู่ที่มีความรุนแรงค่อนข้างสูงนะครับ เทรนนี้เบรกขึ้นไปแล้วกลับลงมาในส่วนของ Time Frame Month นะครับ กลับลงมาอาจจะปิดอยู่ในช่วงของเทรนเดิมอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเทรนในช่วงขาลงนะครับ ใครได้ไม้จากด้านบนลงมาก็อาจจะรับทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่วงนี้ ทีนี้ไปดูใน Time Frame ของ Week กันนะครับ Time Frame ของ Week เราเห็นอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นในเรื่องของการทำ PA กลับตัวลงมานะครับ ในช่วงนี้แต่ราคาก็ยังติดนะครับ ใช้คำว่ายังติดเทรนนี้อยู่นะครับ ราคาไม่สามารถลงผ่านเทรนนี้ได้อยู่นะครับ ซึ่งชนแล้วก็เด้งขึ้นไปกลับขึ้นไปนะครับ ไปดูในแท่ง Day นะครับ แท่ง Day จะให้ชัดขึ้นนะครับ โอเค แท่ง Day นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าราคาก็มีการเด้งแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ อยู่ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 1782.03 นะครับ ในวันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้วันที่ 23 นะครับ เป็นการเทลงมาที่ค่อนข้างรุนแรงมาก ทีนี้เรามาวัดชุดของขาขึ้นชุดนี้ ว่าราคามีโอกาสที่จะไปด้านไหนได้บ้างนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าราคาของชุดนี้ใน Time Frame Day นะครับ ราคาได้ลงมาอยู่ในช่วงของ Fibo 0.786 นะครับ เป็น Fibo ชุดนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ทำให้เห็นว่าชุดเนี้ยของขาที่ขึ้นไปนะครับ สามารถกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการ retest ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ถ้าให้มองนะครับ ถ้ายังไม่สามารถปิดต่ำกว่าในช่วงนี้ได้ ยังถือว่าราคาจะสามารถดันกลับขึ้นไปได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ข่าวต่างๆที่จะเข้ามาทำให้ราคาทองนั้น มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับ เพราะว่าการเทลงมาอย่างเงี้ยก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันที่ทำให้ราคากลับมาอยู่ในช่วงของ trend line นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคาค่อนข้าง เทรนนี้ค่อนข้างดันมาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ อาจจะมีการเลือกทาง อาจจะ มีการเด้งแรงอีกรอบหนึ่งนะครับ ใน ช่วงของสิ้นปีนี้ นะครับ ก็ไปดูกันใน Time Frame H4 นะครับ H4 ทีนี้ สำหรับ H4 เนี่ยเราดูยังไงได้บ้าง ถ้าราคาชุดนี้จะลงต่อนะครับ เราวัดชุดนี้ ชุดนี้ก็ยังถือว่า retest ไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็ต้อง เอามาให้ มันลงมาอีก นะครับ ชุดนี้ตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ซ่อนนี้ให้ก่อน อ่ะทีนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดราคาชุดนี้ ได้พักตัวลงแล้ว ราคาชุดนี้จะลงต่อต้อง retest ที่จุดไหนบ้างนะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าการ retest ของทองคำเนี่ย นะครับ ผมว่าชุดนี้ที่เบรกออกไปนะครับ ที่วิเคราะห์ก่อนหน้านี้ ผมก็มองว่า ชุดทองชุดนี้จะขึ้นได้ถึง 1,900 ได้นะครับ ก็ต้องมีการ retest ที่สมบูรณ์ โดยการลงมา retest ในจุด Fibo ต่างๆนะครับ ในค่าเฉลี่ยต่างๆที่ Fibo มีให้นะครับ 0.38 0.5 0.618 นะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ถ้าเกิดจะลงต่อนะครับ มีโอกาสลงต่อนะครับ คือมีโอกาสที่ตลาดจะไม่ retest แต่ส่วนใหญ่จะต้องมา retest เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของราคาก่อนนะครับอ่ะทีนี้ ชุดนี้ถ้าเกิดจะลงต่อจะไปที่ช่วงไหนได้บ้างนะครับ อ่ะช่วงแรกนะครับ จะอยู่ในช่วงหนึ่งของ 1,814 1,823 แล้วก็ 1,833 นะครับ ของชุดนี้ นะครับ ไปได้ถึง 1,847 นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิด retest ที่ ถ้า แนวโน้มของกราฟมีความรุนแรงสูงนะครับ มีแรงกดดันค่อนข้างสูง การ retest จะไม่ค่อย retest ลึกมากนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของ 0.5 หรือว่า 0.382 นะครับ ในช่วงนี้ ก็จะส่งผลให้ราคาดันลงต่อได้เลยนะครับ ก็ สำหรับคนที่เทรดทองคำในช่วงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ยังมี ของเรื่องเทรนชุดนี้ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับ ถ้าหลุดเทรนชุดนี้ก็อาจจะมองหาในเรื่องของ การ retest หรือว่า PA ที่จะส่งให้ราคาดันลงต่อได้นะครับ แล้วก็เข้าราคานะครับ แต่อย่า follow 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 sell ในช่วงนี้เด็ดขาด นะครับ บางทีอาจจะ ถึงคลาดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าพอร์ตจะแตกได้นะครับ ก็พยายามหาจุดสำคัญสำคัญในการเข้าราคาของทองคำหา demand supply ให้เจอครับ ก็จะทำให้โอกาสในการขาดทุนลดน้อยลงได้ค่อนข้างสูง พยายามหาจุดยอมที่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุตินะครับ ยกตัวอย่างให้ นะครับ สมมุติเมื่อวานผมซื้อมาในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะครับ ราคาอยู่ตรงนี้ ผมซื้อมา แน่นอนว่าถ้าเกิดหลุด low เดิมตรงนี้นะครับ ผมอาจจะวางเผื่อสัก100-200จุดนะครับ หลุด low เดิมตรงนี้ผมก็ยอมแล้ว นะครับ แต่ถ้าราคาดันขึ้นมาอย่างนี้ ผมก็จะเอา SL มากันที่หน้าไม้ไว้นะครับ ป้องกันการขาดทุนไว้ นะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะดันขึ้นต่อนะครับ เพราะเส้นเทรนเนี้ยมันดันขึ้นเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูเทรนมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดลงมาอีกรอบหนึ่งไม่หลุดเส้นเทรนนี้ เราก็ยังรอดอยู่นะครับไม้นี้ นะครับ มีโอกาสดันขึ้นต่อ นะครับ ถ้าเกิด retest สมบูรณ์ ราคาจะไปต่อนะครับ เราก็อาจจะเก็บกำไรในช่วงของ 1814 1823 ได้นะครับ สังเกต price action ให้ดีนะครับ ก็สำหรับแนวโน้มทองนะครับ ก็ตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการพักตัวนะครับ แต่ก็ยังมีข่าวที่ค่อนข้างรุนแรงของวันนี้ด้วย นะครับ ก็ดูกันอาจจะ มีการดันกลับขึ้นและลงต่อ หรือว่า กลับขึ้นไปด้านบนเลยก็ได้นะครับ ก็ ที่บอกนะครับ ชุดนี้ก็มีการ retest ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว นะครับ ของขาขึ้นในชุดนี้ เพราะว่ายังไม่ใช่การกลับตัวขาลงที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่ายังมีในช่วงของ เทรนตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดจะกลับตัวลงจริงๆนะครับ ต้องหลุดช่วงนี้ให้ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสมองได้2หน้านะครับ ก็ถ้าไม่หลุดเทรนนี้ ก็ยังลุ้นขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ถ้าหลุดเทรนนี้เมื่อไหร่อาจจะได้เห็นนะครับ 1759 นะครับ ในช่วงนี้เลย หรือว่า 1730 นะครับ เป้าแรกอาจจะเป็นในช่วงนี้ เป้าที่2อาจจะเป็นในช่วงนี้นะครับ พยายามสังเกตหา PA ให้เจอนะครับ ก็สำหรับคนที่เปิดบายมาในเมื่อวานก็ถือว่าโชคดี มีโอกาสลุ้นที่จะดันกลับขึ้นไป retest ในช่วงนี้ หรือดันขึ้นไปในจุดเดิมที่ลงมาได้นะครับ กับข่าวที่ จะส่งผลให้ราคาทองคำวิ่งในวัน นี้นะครับ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับข้าว โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคู่ทองคำนะครับ ก็ยังไงก็เฝ้า ระวังให้ดีนะครับ หา price action ให้เจอ แล้วก็ พยายามเข้าอย่า follow trend เอ้ย ไม่ใช่ follow trend ครับ อย่า follow buy follow sell นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะทำให้ราคาดึงกลับได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ไม่แน่ ข่าวพรุ่งนี้อาจจะ ลงมาทิ้งไส้นะครับ แล้วก็ดันกลับขึ้นไป ในช่วงของเทรนด์เหมือนเดิมก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคู่ทองคำก็ประมาณนี้นะครับ